พี่มาร์คเล่นแบบนี้หรือไม่เล่นล่ะมีแบบอีกแบบหนึ่ง
<laughs> พี่ไม่ได้เข้าไปเล่นเลย
มันมีให้เลือกสองตัวละครอ่ะ
อ่าพี่เป็นตัวกล่องอะ
เล่นกันเลยทุกคน
เรียมเข้าไปแล้วเหรอ
พวกเราเฮ้ยตรงนั้นไงตรงนี้เขาเล่นกันเยอะๆเร็วๆรีบมาเร็ว
อ๋อ
โอ้ทำไงดีมันเต็มสองคนอ่ะงั้นเอาตรงนั้นละกันอ้าวมันปิดก่อน
โอ้ไม่ทัน
พระเจ้าไม่เห็นใจเรา
Oh, Jesus.
เอ้ยนี่ไงนี่ไงตรงนี้มีหนึ่งคนนะ
อ่าอ่าไปไป
ชื่อโตเร็ว
คนเข้ามา
โทมัสโทมัสเขาเหรอ
เอาไปแล้ว
โทมัสเขาอ้าวเพื่อน
<laughs>
เอ้ยเพื่อนติด
เราก็เล่นสองคนดิ ภาพน่ารักนี้ไม่มีอะไรหรอกนะ
เอ้ยพี่มาคนดี
กำลังรอผู้เล่นอยู่
กลายเป็นตัวเลย เออผมว่า
เหรอ
เออ stamina หมดเราควรเดินไว้ก่อนเรามีสามชีวิตนะพี่มาร์ค
สามชีวิต เราต้องสู้กับอะไรเนี่ยวิ่งตามบีเอไปก่อน
ไม่รู้สิพี่มาร์คนำพี่มาร์คนำผมไม่รู้
เอ้า พี่จะไปรู้ได้ไงเล่าว่าพี่ต้องมาทำอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรอะตรงนั้นอะ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยอะไรอะ
ไปแล้วไอ้บายตัวใครตัวมัน
เดี๋ยวตัวอะไรอะ
ไม่รู้มันเออเกิดไล่ฆ่าเราไม่เหมือนให้เราทำอะไรกับไอ้แดงๆมันอะ
แต่พี่วิ่งจนเหนื่อยแล้ววะหมดแรงแล้ว อยู่ข้างหน้านี่เอง
พี่มาร์คล่อไว้ผมจะทำ quest พี่มาร์ค
quest คือ ผมทำมันนี้เหรอ
เออเออวันมาแล้ว
ไหนไหน
เมื่อกี้ผมทำวันนี้ผมทำวันนี้มันพังมันจะล่าเรา
เอาเหรอ
นั่นไงเห็นไหมตัวกระปอมเดินได้ น่ากระปอมเดินได้
ไหนวะ
เร็วๆพี่มาคอยดูให้ด้วยผมจะทำ
อะไรวะนะ
quest ให้ กระปอมเดินได้
แล้วพี่ก็ทำ quest เหมือนกันนี่ กดทำ quest เลย โอ้ยต้องกดให้ให้ตรงด้วยอ้าวชิบหายแล้วอ่ะเหมือน Dead by Daylight เลยอะ
Dead by Daylight เฮ้ยไปแล้ว
เฮ้ยมันเล่นเหมือน
นี่ Dead by Daylight แบบแบบแบบน่ารัก
Dead by Daylight
Dead by Daylight Dead by Daylight เป็นฉบับ Roblox จีนแดง นั่นไงกระป๋อมเดินได้มาพี่กระป๋อมเดินได้มา กระป๋อมเดินได้มา
อ๋อมันมีกี่ตัวกันแน่เนี่ยเวม ตรงนี้ก็มีอ่ะไปแล้วพี่
มารู้ดิ ตัวแล้ว
เวม อ้าวมันไม่ไล่วีเอ็มด้วย ไปแล้วครับ จุกจุก
โชคดี ว้าวผมแอบทันผมจอง
ต้องโดนแบบ juke master
เออกูจอบ
juke master อ้าวมันมองไม่เห็นละ ตาเซอร์นั่นเนี่ย
อ๋อไอตัวนี้ตาบอดแต่ถ้าเราวิ่งเหนือหน้ามันมันจะเห็นเรา
อ๋อ ใช่เหรอเมื่อกี้พี่ก็อยู่เฉยๆมันก็วิ่งนะ
ไม่รู้ เออผมผมต้องหา quest อีกอันหนึ่งมันอยู่ไหน บิลวงกา
นี่ไงเนี่ยอยู่นี่อยู่นี่ไง
เฮ้ยกระป๋อมเดินได้มา
เอ้ามันไม่ต้อง ไปละ <laughs> เอ้าเจออีกแล้วเจออีกแล้ว อ้าว มันวิ่งช้านะอ้าวทางตันนี่มา
ไปแล้วบ๊ายบาย ผมรอดโอเคพี่มาร์ครอดไว้เดี๋ยวผมทำ quest
อ่าได้ได้ได้
ว้าว
เดี๋ยวพี่จุกจุกจุกอยู่นี่แหละ
ว้าวว้า
อ๋อ
ว ว้าวจะสแกผม
<laughs> มี jump scare ด้วยเหรอ
จูจูใช่ อืม อืม อืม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 
เมื่อไหร่จะหยุดไล่เนี่ย
พี่พี่พี่มาต้องรอดเลย
เอาแล้วมันโกรธมันโกรธ เฮ้ยพี่เหนื่อยพี่เหนื่อยแล้วตอนนี้ พี่เหนื่อย
รอด
เอา มันไล่เอ้าเดี๋ยว เอาพี่เหลือชีวิตเดียวแล้ววีเอ็ม วีเอ็มไปไหนอะ
ว้าวทำไงดีไม่งั้นผมจะโดนลุมพี่พี่พี่มาร์คพี่มาร์คต้องพี่มาร์คต้องหาอะไรติดติดจุกจุกไว้อะ
นี่ไงจุกจุก
ผมจะได้ทำ quest อะ
แต่ว่ามันไวมากเลยเรียบร้อย <laughs> นั่นคือหอก ดูสิดูวีเอ็มเล่นดิ
ผมพรางตัวอยู่อย่ามายุ่งกับผม
ได้จริงเหรอ อันเนี้ยหากตัวอย่างนี้ได้จริงเหรอ
คอยจะแปลงร่างตื่นตื่นตื่น อืมเสียงอะไรอ่ะเหมือนมีตัวอะไรเข้ามาเลย กระปอมเดินได้กระปอมเดินได้
มาแล้ว อ้าว
มาไงวะ
<laughs> ไม่วิ่งหนี
เออกระโดดได้ไหมล่ะ
เกมมันกระโดดไปได้อะ
อ๋อเออ เรียบร้อยโดนเรียบร้อยมันโดนผมเหลี่ยมหนูให้มันติดบั๊กไว้
quest อยู่ข้างหลังเรียมอะ โอ้เหลือหัวใจเดียวแล้วว่ะ
มีตุยคือตุยเลย
มันมีกี่ชั้นเนี่ย
กระปอมเดินได้ หลายชั้นแน่นอน
ชั้นแน่นอน แต่เราเล่นกันน้อยไงมันต้องเล่นกันหลายคนเพียบ
I have say goodbye เล่น map อื่นดีกว่า map นี้น่ากลัวเกินหรือเปล่าก็ไม่รู้
เอา